ที่ได้ทำสวนก็คือมันผลผลิตแล้วมีเงินใช้ตลอดปี สวัสดีครับ ผมคุณทิติพร้อมผล ตอนนี้อายุ ห้าสิบ ปี อาชีพทำสวนอยู่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ ผมเริ่มทำสวนตอนอายุวัยรุ่นครับ ตอนนั้นเขาปลูกกำลังฮิตกันก็เลยปลูกตามเขาตอนนี้ผมมีทุเรียนหลายสายพันธุ์อยู่เช่นหมอนทองชะนีกระดุมพวงมณีนกกระจิบก้านยาวแค่นี้ที่นี่มันมีเป็นดินทรายเหมาะปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองชะนีกระดุมพวกนี้วิธีการทำสวนครั้งแรกคือคือต้องดูพื้นที่ตัวเองว่ามันพื้นที่ต่ำพื้นที่สูงเพราะทุเรียนนี่มันชอบพื้นที่สูงไม่ชอบชอบน้ำแฉะต้องต้องศึกษาเรื่องปุ๋ยเรื่องยาให้ดีว่าวิธีการพ่นยาแบบไหนแบบไหนปุ๋ยใส่แบบไหนใส่สูตรไหนเร่งดอกตรงไหนเร่งใบอะไรเงี้ยทุเรียนเล็กที่ปลูกไปเมื่อกี้มันครึ่งเดือนใส่ปุ๋ยเหยาะทิ้งใส่ทิ้งกำมือครึ่งเดือนสักเดือนเนี่ย ที่การให้น้ำก็คือสองวันให้ทิ้งหาแรงวิธีการปลูกหลุมก่อนทำหลุมให้พร้อมแล้วทุเรียนลงโคนใหญ่ๆแล้วก็เอาทุเรียนลง แล้วก็กลบดิน แล้วก็กลบ พอปลูกเสร็จก็ขยับดินให้มันแน่นๆหน่อย เหยียบ พอปลูกเสร็จก็เหยาะปุ๋ยหน่อย วิธีการให้น้ำทุเรียนเล็กสองวันละให้ทิ้งทิ้งหยิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงถ้าตอนหน้าภาษาก็ไม่ต้องไปให้เพราะเดี๋ยวมันแชะน้ำต้นเน่าตายรากเน่าที่การใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กปลูกเสร็จสักสิบห้าวันเราเหยาะปุ๋ยไปสู่เสมอปัญหาที่เจอจากต้นทุเรียนก็รากเน่าโคนเน่าหมอดกินต้นเงี้ยวิธีการรักษาก็คือซื้อยาหมอดมาทาโรคโรคที่ระวังจากใบเหรอไก่ฟ้าพวกเพี้ยไฟลายแดงพวกนี้ถ้ายาแก้กับยาพ่นไก่ฟ้าถ้ายาที่เพี้ยไฟลายแดงแค่นี้แหละใจที่จะที่ได้ทำสวนก็คือมันผลผลิตแล้วมีเงินใช้ตลอดปีให้คนชมคลิปนี้ให้ได้รู้ว่าการทำทุเรียนต้องลงทุนใช้จ่ายเท่าไหร่ผลกระทบยังไงสำหรับต้นทุเรียนที่เป็นโรคเมื่อการลงทุนปุ๋ยยาปริมาณเยอะก็จะได้ผลผลิตมันไม่ได้ได้มาง่ายๆหรอกผลผลิตนี่ลงต้องทุนลงทุนเยอะค่าปุ๋ยค่ายาค่าผัดทุเรียนทุกต้นนี่ที่ปลูกนี่ลงมือปลูกเอง และเรารักกันทำอาชีพนี้อยากให้ได้ผลผลิตแล้วก็ประชาชนทั่วไปก็ได้กินใครที่สนใจจะปลูกนะให้เริ่มปลูกน้อยๆก่อนขี่อยู่กับมันแล้วเดี๋ยวจะมีความผูกพันกับมันไปเรื่อยแล้วจะจะรักมันตลอดไปจะดูแลมันอย่างดีเพราะมันให้ผลผลิตเราเราก็ได้ประโยชน์จากมัน